ครับ สวัสดีครับผมมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญระยองครับ เกมวันนี้ก็สนุกครับ แล้วก็เด็กเจอสนามน้ำอาจจะแฉะอาจจะลื่นนิดนึง แต่ว่าเขาก็มีสมาธิโฟกัสกับเกมได้ดี แล้วก็เขาพยายามเก็บบอล2เพราะสนามมันลื่นก็ทำได้ตามที่ซ้อมมา ถือว่าดีมาก ปีนี้เป็นปีแรกของพวกเราครับ เราเตรียมมาค่อนข้างระดับหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาเล่นปีแรก ปีแรกเราก็ตั้งใจว่าเฮ้ยเราจะมาหาประสบการณ์เพื่อปีหน้าเราจะกลับมาใหม่ในเวอร์ชันที่ดีขึ้น แต่ว่าก็ดีแมตช์แรกเราชนะเราจะได้ไปต่อเพิ่มประสบการณ์เข้าไปครับทีมแรกที่คว้าชัยชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ยินดีครับยินดีกับเด็กยินดีกับผู้ปกครองแล้วก็เดินทางกันมาไกลครับแล้วก็ เด็กๆ ตอบแทนผู้ปกครองตอบแทนคุณครูตอบแทนอาจารย์ที่สอนเขามา แล้วก็เขาเล่นได้อย่างสนุก แล้วก็มีสปิริตน้ำใจนักกีฬาครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายกิติกวินไกรศิษย์ครับ ชื่อเล่นชื่อปอนครับ ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจมากครับที่เพื่อนๆช่วยกันเล่นครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณครู แล้วก็โค้ชแล้วก็กองเชียร์ครับผู้ปกครอง ถ้าเกิดไม่มีทุกคนก็ไม่ชนะในวันนี้ครับ เป้าหมายของเรานะครับ ก็จะกลับไปทบทวนไปติวกันใหม่ครับ แล้วก็จะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมครับ
ขอบคุณผู้ปกครองครับที่แบบช่วยกันพากันมาที่นี่แล้วก็เต็มที่กับพวกเราให้ได้มาเล่นรายการนี้ครับ ระวังตัวไว้นะครับผม
อสสัมยองไม่หมูนะครับผม
ระยองไม่ได้มีดีแค่น้ำปลาครับ
ฝากคุณครู ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันครับ แล้วก็โค้ชหลาย ๆ ท่านนะครับ ผู้ปกครองเป็นกำลังใจให้กับเด็ก ๆ ชุดนี้ด้วยเขาเสีย